โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมมาเมื่อนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปสาระหน่อยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้ผมเอามาจาก ช่องหนึ่งนะครับผมต่างชาติ ซึ่งมันเป็น เซตที่แบบว่าเออดีอ่ะ คือแบบในทีมมันต้องมีอ่ะ ก็เป็นเซตสายชุบเลยนะครับผม คือผมไปดูต่างชาติมาเว้ยคือแบบชุบมาปุ๊บเลือดร้อยหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่านะครับผม นี่นะผมผมก็เอามาละ เซตนี้นะผม แล้วผมก็ อัพตัวนี้ยังไม่เต็ม
I'll put a little beat into you.
ตัวไหนนะ
The crescendo of the track.
เออผมยังอัพยังไม่เต็มนะครับผมขาดแค่เวลเดียว ก็จะอธิบายง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผม
Let's get this party started.
สำหรับตัว skill เปิดนะครับผม สร้างอาณาเขตฟื้นฟู ความกว้างนะครับผม ผู้เล่นที่อยู่ในระยะทั้งหมด นะครับผมจะมี ค่ารับฟื้นฟูเพิ่มสามหน่วยนะครับผม เอ พี เพิ่มสามหน่วยนะ เราสามารถชุบได้นะครับผม แล้วก็คาเพล่านะครับผม เพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูเลือดนะครับผม ก็เอาไว้เพิ่มฟื้นฟูนะครับผมเพิ่ม skill ของไอตัวนี้
Let's get this party started.
นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมนี่คือ โอลิเวียนะครับผม ผู้เล่นที่เราชุบ จะให้เกิดเลือดเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบนะครับผม แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ผมบอกนะครับผมที่ผม
The crescendo of the track.
ยังอัพไม่ เต็ม ก็คือตัวนี้นะครับ กีวา ช่วยเหลือชุบนะครับเร็วขึ้นสิบเจ็ด เมื่อชุบเสร็จแล้วจะเพิ่มเลือดสามสิบ สามสิบห้าหน่วยนะครับผมประมาณสามสิบห้าหน่วยนี่แหละ อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มถ้าอัพเต็มจะสี่สิบหน่วยนะครับผม เราจะมาลองเซตเลยแล้วกันนะครับผม
The crescendo of the track.
ว่ามันจะไปได้จริงหรือเปล่า กับเซตนี้เซตสายชุบนะครับผม โอเคนะผมก็มาอยู่ในเกมแล้ว เราจะมาลองกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่า ก็นี่นะครับผม เจอละถัง จะมาลองพิสูจน์ดูเลยดีกว่าว่า ฝรั่งเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่า อ้าว โอเคครับผมก็ คลิปเมื่อกี้นะที่ผ่านมานี่ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย โอเคครับผมจะแยกกับเพื่อนแล้วก่อนนะ เพราะว่าเราสุ่มมา อย่าดราม่านะครับผมว่าเออทำในแรงอะไรอย่างงี้จริงผมทำในโหมดทั่วไป เอ้าเพื่อนรีบตายอ่ะ โหจบเลย ถ้าไม่มีเพื่อนนี่เราจะทำภารกิจนี้ไม่ได้ โอเคนะผมก็ขอชุบเพื่อนแป๊บนึง โอเค เปิดวงก่อนนะ โอเคเราจะมาดูกันนะผมว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า เฮ้ย <laughs> ทุกคนดูดิ เฮ้ยได้จริงทุกคน เลือดเด้งมาร้อยหกสิบอะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ถือว่าได้จริงนะครับผม ก็เลือดเมื่อกี้จริง เด้งมาร้อยหกสิบอะ ขณะเพิ่งชุบอะ ก็เอาไปเล่นทำตามได้นะครับผม ก็เซตนี้เลยนะครับผม เอาไปทำตามกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ